สวัสดีครับบอสจาก DJI FuturePark ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของไฟล์ LRF ที่เรามักจะเจอในอุปกรณ์ของ Osmo Action และ Osmo Pocket Series เป็นไฟล์ที่ตัวระบบเขียนขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ไม่สามารถตั้งค่าอะไรใด ๆ ได้ทั้งสิ้น ไฟล์ LRF เราจะเจอต่อเมื่อเราต่อเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน โอ ที จี ไฟล์นี้มีหน้าที่ในการเปิดดูวิดีโอจากจอหลังกล้องนะครับผม และจะเป็นยังไงถ้าหากว่าเราลบไฟล์นี้ออกไป เมื่อเราทำการลบไฟล์นี้ออกไปนะครับ การเล่นวิดีโอหลังกล้องนั้นเราจะไม่สามารถดูวิดีโอนั้นๆได้ ตามตัวอย่างคลิปที่ผมขึ้นให้ดูตรงหน้าจอนี้เลยครับผม แล้ววิธีแก้เราจะแก้ยังไงเมื่อเราต้องการดาวน์โหลดไฟล์ .เอ็ม พี โฟร์ อย่างเดียวสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับของใครที่สามารถเลือกในตัวของการแบ่งตัวแอปพลิเคชันได้ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ให้เลือกเป็นชนิดหรือไคนั่นเอง ตัวระบบเขาก็จะทำการแบ่งประเภทของไฟล์ให้เรานะครับผมเราก็สามารถก๊อปตามที่ต้องการได้เลย ตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพอ่าเดี๋ยวผมจะทำในตัวของเมมที่มีข้อมูลเยอะๆแบบนี้ โอเค เราสามารถแตะเลือกคล้ายนะครับ การแบ่งชนิดของไฟล์ก็จะแยกเป็นในตัวของ Picture นะครับ รูปภาพก็มี JPEG RAW นะครับ มี Movie นะครับ มี Audio อะไรก็ว่าไป Other อะไรก็ว่าไป พวกนี้เขาก็จะแบ่งให้เรานะครับผม เราก็สามารถเลือกไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แบบทีเดียวดึงไปได้ทั้งหมดแบบง่ายๆ ตามนี้เลยครับผม